สวัสดีครับ นี่คือ s-dimension นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพรีวิวตัว ASUS Zenbook 14X OLED นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยยังน่าซื้ออยู่หรือเปล่านะครับก็คือเป็นตัวรหัส UX นะครับ สามสี่ศูนย์สี่ วี เอ นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่ว่าสเปคโดยรวมเนี่ยก็ถือว่ายังค่อนข้างน่าสนใจประมาณหนึ่งนะครับสำหรับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครที่เล็งตัวปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่เนี่ยก็สำหรับตัวนี้ถือว่าราคาห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยจับมาพรีวิวให้ดูกันนะครับสำหรับใครที่รอ ASUS Zenbook สองพันยี่สิบสี่ อยู่นะครับแต่ก็อาจจะกำลังลังเลนะครับว่าจะซื้อตัวใหม่ดีนะครับหรือว่าจะซื้อตัวนี้ดีนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาพรีวิวให้ดูกันคร่าวๆนะครับสำหรับตัว ASUS Zenbook สิบ สี่ X OLED ตัวนี้นะครับเผื่อใครที่กำลังเปรียบเทียบกับตัวใหม่อยู่นะครับก็กำลังรอตัวใหม่อยู่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าตัวราคาเนี่ยต้องห่างกันค่อนข้างเยอะอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัว ASUS Zenbook ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับกับตัว ASUS Zenbook สิบ สี่ X OLED สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับทีนี้สำหรับในเรื่องของตัววัสดุดีไซน์ของรุ่นนี้ครับก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เขายังเคลมว่าเขาผ่านในเรื่องของตัวมาตรฐาน military grade นะครับก็มาพร้อมกับสี Sandstorm นะครับก็เรียกได้ว่าสีเนี่ยแทบจะไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Zenbook ตัวนี้นะครับส่วนน้ำหนักครับก็มาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าหก กิโลกรัมนะครับก็เป็น Zenbook อีกรุ่นหนึ่งนะที่น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างโดดมาจากรุ่นก่อนๆเยอะพอสมควรก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นในเรื่องของจอที่เป็น สิบหกต่อสิบ ด้วยหรือเปล่านะครับที่ทำให้น้ำหนักเนี่ยเขาโดดจากรุ่นก่อนมาค่อนข้างเยอะนะครับส่วนตัวจอนะครับก็แน่นอนว่ากางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องเนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยี ไอ อาร์ Camera ต่างๆนะครับก็คือสามารถสแกนใบหน้านะครับเข้าใช้งานตัวเครื่องได้เลยนะครับแล้วก็บริเวณด้านขวาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับวัดแสงนะครับก็สามารถปรับในเรื่องของตัว Auto Brightness ได้นะครับแล้วก็ปรับในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดเปิดปิด auto ได้นะครับเขาก็จะเปิดปิดตามสภาวะแสงเลยนะครับส่วนตัวขอบจอโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างบางอยู่แล้วนะครับแล้วก็บริเวณ trackpad เนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของตัว Number Pad สองจุดศูนย์นะครับก็คือสามารถเปิดปิดตัวเลขนะครับแล้วก็สไลด์ขวาเป็นเครื่องคิดเลขใช้งานได้ตามสไตล์ของตัว ASUS เลยนะครับส่วนบริเวณคีย์บอร์ดนะครับก็จะได้สีที่คล้ายกับตัวเครื่องเลยนะครับแต่ก็จะมีความอ่อนกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็สำหรับตัว keycap ถือว่าค่อนข้างใหญ่รับนิ้วมือเราได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับสำหรับในเรื่องของตัวคีย์บอร์ดนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนตัวพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับก็เริ่มที่บริเวณด้านซ้ายนะครับจะมีเป็นตัว ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง Type A นะครับจำนวน หนึ่ง ช่องนะครับส่วนบริเวณด้านขวานะครับก็จะเริ่มที่ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ที เอ็ม ดี เอส นะครับจำนวน หนึ่ง ช่องนะครับถัดมาครับก็จะเป็นตัว Audio Combo Jack สามจุดห้า มิลจำนวน หนึ่ง ช่องนะครับแล้วก็ส่วนท้ายสุดเลยนะครับก็จะเป็นตัว Thunderbolt สี่ นะครับที่ support ในเรื่องของตัว Display Port นะครับแล้วก็ Power Delivery เนี่ยจำนวนถึง สอง ช่องด้วยกันเลยนะครับสำหรับบริเวณด้านขวาตรงนี้นะครับต่อมาเรามาดูในเรื่องของตัวสเปคกันบ้างนะครับสำหรับตัว ซี พี ยู นะครับตัวนี้ใช้เป็นตัว ไอ ห้า หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ เอช นะครับเป็น ซี พี ยู สิบสอง Core สิบหก Thread นะครับก็เป็นการทำงานแบบ Hybrid Core นะ สี่ พี แปด อี นะครับตัว ที ดี พี ขั้นต่ำของ ซี พี ยู ตัวนี้ก็อยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว RAM เนี่ยมาพร้อมกับ RAM สิบหก กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า on board นะครับก็จะไม่สามารถอัปเกรดอะไรเพิ่มได้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Zenbook นะครับ Storage นะครับก็มาพร้อมกับความจุที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับเป็นตัว พี ซี ไอ อี เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวหน้าจอเนี่ยมาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับความละเอียดก็จะได้เป็น สองจุดแปด เค นะครับมาพร้อมกับ Panel OLED นะครับค่าความเที่ยงตรงของสีก็จะได้เป็นตัว ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผ่านในเรื่องของตัวมาตรฐาน Pantone Validate ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนตัว Refresh Rate นะครับก็มาพร้อมกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับส่วนตัวการ์ดจอครับก็มาพร้อมกับ iGPU อย่างตัว Intel Iris Xe Graphics นะครับแล้วก็ โอ เอส นะครับก็มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home นะครับแล้วก็ Microsoft Office Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในส่วนตัว Wi-Fi นะครับก็มาพร้อมกับ Wi-Fi หก อี นะครับแบตเตอรี่ก็จะได้เป็นตัว สาม เซลล์ เจ็ดสิบ วัตต์ hour นะครับส่วนตัวราคาล่าสุดนะครับเท่าที่ผมไปเช็คมาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนตัวผลทดสอบเบื้องต้นกันบ้างนะครับกับโปรแกรม Geekbench หกจุดสอง นะครับสำหรับตัวคะแนน Single Core ครับก็ทำคะแนนได้ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับแล้วก็ตัว Multi Core เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนนะครับและในส่วนตัวคะแนน จี พี ยู นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนนะครับทีนี้นะครับก็มาถึงคำถามที่ว่ายังน่าซื้ออยู่หรือเปล่านะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ แบบนี้นะครับซึ่งส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็มองว่ายังน่าซื้ออยู่นะครับสำหรับตัว zenbook สิบ สี่ X OLED สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับเพราะว่าตัว ซี พี ยู เนี่ยมันก็ยังค่อนข้างน่าสนใจประมาณนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งานระยะยาวๆนะครับในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นทั่วไปนะครับก็ยังมองว่าน่าสนใจประมาณนึงกับ ซี พี ยู ตัว Core ไอ ห้า นะครับ หนึ่งสามห้าศูนย์ เอช ตัวนี้นะครับได้ในเรื่องของมาตรฐานแพลตฟอร์ม Evo ด้วยนะครับแน่นอนว่าก็มาพร้อมกับพวก เอ ไอ ต่างๆนะครับเช่นในโปรแกรม MyASUS ตัวนี้เนี่ยเขาก็ยังมีในเรื่องของการปรับตัวเว็บแคมนะครับเช่นในเรื่องของการติดตามการเคลื่อนไหวของตัวบุคคลนะครับหรือว่าจะเป็นการเร่งภาพต่างๆให้ดูสวยงามขึ้นนะครับการเบลอพื้นหลังต่างๆนะครับส่วนตัวที่ผมได้ลองใช้งานเบื้องต้นแล้วเนี่ยผมก็มองว่ามันก็ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพประมาณนึงนะครับสำหรับตัว เอ ไอ Sense ที่อยู่ในโปรแกรม MyASUS ตัวนี้นะครับและก็นอกจากการปรับกล้องต่างๆเนี่ยเขาก็ยังมีในเรื่องของการปรับตั้งค่าอื่นด้วยนะครับในโปรแกรม MyASUS นะครับการปรับการชาร์จแบตเตอรี่นะครับการปรับรอบการทำงานตัวเครื่องต่างๆนะครับการเปิดปิดไฟคีย์บอร์ด auto นะครับก็สามารถเข้ามาเซตที่โปรแกรม MyASUS ได้เลยนะครับรวมถึงการบอกสถานะโหลด ซี พี ยู ด้วยนะครับแล้วก็บอกในเรื่องของอุณหภูมินะครับอันนี้เขาก็มีบอกเหมือนกันนะครับในโปรแกรม MyASUS นะครับก็แน่นอนสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับก็เหมาะกับคนที่ต้องการตัวเครื่องนะครับที่น้ำหนักไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ถ้าถามว่าเบามากไหมเป็น ultra light ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกได้เลยว่ามันก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดใครที่ต้องการน้ำหนักที่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับก็อาจจะต้องรอ ZenBook ตัวปี สองพันยี่สิบสี่ น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลเท่านั้นนะครับผมมองว่ามันก็น่าสนใจประมาณหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเน้นความเป็น ZenBook นะครับเน้นในเรื่องของความพรีเมียมนะครับคือถ้าเกิดคุณไปเทียบกับ VivoBook Series เนี่ยก็ได้ในเรื่องของตัวประกันนะครับที่เป็นพรีเมียมด้วยนะครับคือจะได้เป็น สาม ปี on site เลยนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนตัว VivoBook Series เนี่ยเขาจะได้เป็น สอง ปี Carry In นะครับก็คือคุณต้องหิ้วเครื่องเนี่ยไปที่ศูนย์บริการเองนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อการเลือกซื้อกับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับและสำหรับคลิปหน้าทางผมจะมีอะไรมารีวิวพรีวิวนะครับหรือว่าแนะนำกันเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมแจ็ค S-DIMENSION นะครับก็คงมีเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ